ถ้าไม่รู้จะทำอะไรขายเนี่ยลองทำผัดซีอิ๊วขายดูนะคะ วันนี้เจ๊ยุ้ยมีวิธีมาฝากนะคะ ผัดซีอิ๊วยังไงให้เส้นเหนียวนุ่มไม่ติดกันและที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันจนมันเลี่ยนด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราหมักเส้นก่อนค่ะทุกคน เครื่องปรุงที่เจ๊ยุ้ยใช้หมักเส้นเนี่ยก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะมีน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีผงนัวนิดหน่อยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมใส่ซีอิ๊วดำหวานด้วยนะคะ เพื่อแต่งสีสันให้กับเส้นของเราค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนเครื่องปรุงตรงนี้จะไปบอกในคอมเมนต์นะคะ ก็คือคร่าวๆนะคะ ทุกคน เข้าไปอ่านกันได้เลยค่ะ พอเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปขยำหมักได้เลยค่ะทุกคน เราจะหมักเส้นทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปผัดค่ะ และในขั้นตอนที่เราขยำเส้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นมันติดกันเป็นปึกนะคะ ก็ให้แกะเส้นออกนะคะ แล้วก็ขยำให้เส้นเนี่ยเขาโดนเครื่องปรุงให้ทั่วเลยค่ะ เราจะขยำเส้นแบบนี้นะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ ทุกคนให้เส้นเนี่ยดูดเครื่องปรุงเข้าไปให้หมดเลยนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้าไปในเส้นเนี่ย เส้นของเราก็จะฉ่ำแบบนี้เลยค่ะ หมักทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ ส่วนวิธีการผัดเนี่ยทำแบบนี้ค่ะทุกคน ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ในคลิปเนี่ยเจ๊ยุ้ยไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ก็คือจะใส่น้ำมันแค่พอเจียวไข่นะคะ ใส่ไข่เป็ดลงไปค่ะ พอไข่เริ่มจับกันเป็นแพแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆพลิกไข่แล้วก็เขี่ยไข่ออกเป็นชิ้นๆค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เขี่ยไข่ไว้ข้างกระทะนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่เนื้อสัตว์ตามที่เราอยากใส่ลงไปค่ะ ผัดเนื้อสัตว์ให้เริ่มสุกในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปนะคะ ในขั้นตอนที่เราผัดเนื้อสัตว์กับผักเนี่ยเจยุ้ยก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ จะใส่แค่นิดเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้ผักของเรามีรสชาติจืดค่ะทุกคน เพราะว่าในตัวเส้นเนี่ยเราหมักเครื่องมาแล้วนะคะ พอเนื้อสัตว์แล้วก็ผักของเราเริ่มใกล้จะสุกดีนะคะ ก็ให้ใส่เส้นที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปได้เลยค่ะทุกคน ในคลิปเนี่ยเจยุ้ยไม่ได้เติมน้ำมันเพิ่มเลยนะคะ ก็คือจะผัดแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ผัดออกมาแล้วเนี่ยเส้นของเราก็ไม่ติดกันนะคะ เพราะว่าตัวเส้นที่เราหมักไว้เนี่ยเขาก็จะดูดพวกเครื่องปรุงต่างๆลงไปแล้วนะคะ ก็คือเวลาผัดเนี่ยเส้นก็จะเหนียวนุ่มและที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ ผัดซีอิ๊วก็จะไม่เลี่ยนค่ะทุกคน แล้วก็จะกินแบบอร่อยด้วยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ารสชาติยังไม่ถูกใจเนี่ยเราก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กระทะนี้เนี่ยก็คือทำเลี้ยงคนงานนะคะ ทุกคนที่โรงงานค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปทำกินทำขายกันนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย